ก่อนอื่นก็ ขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้า แล้วก็กราบเรียน วัฒนธรรม จังหวัดเลย และ ญาติธรรมที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมข้อยืนเว้านะครับเพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่าสิแลนลายไส้แล้วปอดมันเป็นยังไงบุหันใจยาก <laughs> นั่งเก้าอี้นะครับก็เลย ข้อยืนนะครับ ที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้ผมรู้สึกว่า ยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมงาน ในการ ร่วมโครงการ เที่ยวทำบุญเก้าวัด ในมื้อนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งกับผมนั้น นะครับได้ไปหลายๆสถานที่ ที่ทางครูบาอาจารย์ เพิ่นได้พาเฮ็ดพาทำโครงการ ในการ ทอดเทียนพรรษาเก้าวัดก็ดี และเป็นวันสำคัญของทางศาสนา บ่ว่าสิเป็นวันวิสาขบูชา หรือว่า เป็นพระราชพิธี ต่างๆบ่ว่าที่เพิ่นได้จัดสร้างจัดทำมานะครับซึ่งโครงการนี้เป็นการทอดเทียนเก้าวัดนี้ก็เป็นการถวายเป็นพระราชกุศล ของ พระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็ ราชวงศ์ของพลทุกๆพระองค์นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ผมภาคภูมิใจหลายครับที่ได้มา เพราะว่า ผมมาร่วมงานร่วมการกับเพิ่นแล้ว ผมได้หลายอย่างครับ คือคำว่าธรรมะ เนาะครับก็เป็นสิ่งที่ปลูกสร้างที่ทำให้ทุกคน ได้มีโอกาสในการกระทำความดีนะครับ แล้วก็การรักษาศีล ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นสเต็ป ของจิตใจของเรานะครับว่าการรักษาศีลห้า การภาวนา ก็ดีนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของเรานั้นมี จิตใจผ่องใส ด้วยความ ใสสะอาด แม้กระทั่งร่างกายของท่านครับผมนั่งบึงผู้ใดก็แล้วแต่ครับที่มานั่งอยู่นี้ นะครับล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ สะอาดทางร่างกายและจิตใจนะครับ เราผมมือนั้นครับผมได้ไปบ่ทราบว่าทางบ้านกุดน้ำใสครับ บ่ทราบว่ามีหรือบ่ นะครับ ผมไปร่วมงานศพครับ เพิ่นเอาประเพณีครับการรักษาศีลห้านะครับไปเผยแผ่แล้ว รู้สึกว่างานศพครับอย่างท่าน วัฒนธรรมว่านะครับ งานศพปอดเล่าครับผมเห็นแล้วที่บ้านกุดน้ำใส ทั้งที่เว้าบ่เป็นเสียงเลยเด้ เสียงมักเล่าซ้ำครับ บ้านกุดน้ำใสนี่มักเล่าเด้แต่เก่าผมไปหาเสียงให้ซ้อๆนี่โอ้ยเอาลองมั้งแล้ว ท่านบ่มีเงินซื้อเราไปกินข่อยบ่เรียกหัวมันแล้วผู้แทนผู้เรา นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้กุดน้ำใสครับเฮ็ดได้แล้วครับ เลิกเหล้าในงานศพแล้วก็บอกกระดูกเต้นนี่ก็บ่มีครับผมไปเบิ่งมื้อนั้นผมรู้สึกว่าภาคภูมิใจ แล้วทีนี้ ผมได้เห็น นายอำเภอวังสะพุงครับได้พูดคุยกันกับพระครูอุดมวรานุวัฒน์เกี่ยวกับเหตุโครงการ รักษาศีลห้าหมู่บ้านศีลห้านะครับทางนายอำเภอนั้นเพิ่นก็ว่าอยู่ว่าโอ้มันสิได้ดีท่านพระครูซั่นว่า ผมนี่มันสิบ่ได้ข้อหนึ่งสองข้อนี่บ่ซั่น ตามเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ เป็นนายอำเภออยู่หั่นก็บางครั้ง เพิ่นก็มักยาดอง นั่นล่ะอันคำว่ายาดองมันก็บ่แม่นเหล้าว่าไหนสดอกผมว่า เนาะครับแต่งได้ก็แล้วแต่ครับรักษาได้ครับ ซึ่งการรักษาก็คือจังครูบาอาจารย์เพิ่นว่า คือ รักษาได้มือหนึ่ง เวลาหนึ่ง กันยังดีครับ มื้อนี้ผมวิ่งเต้น ถ้าการบุญนี้2จุดเลยครับ ช่วงแรกในวัดบ้านผมครับวัดป่าเวลุวนารามนะครับมีครูบาอาจารย์ ทางภูกระดึงครับ97 คันครับไป ทำการคารวะที่วัด หลวงพ่อสมศรีอัตตสิรินะครับวัดเวลุวนาราม แล้วก็ผมก็เป็นยางบุญครับอยู่ในนี้มีล้านผมผู้หนึ่งครับ ที่มาเป็นญาติธรรมอยู่นี้นะครับซึ่ง ชื่อว่าโยกนะครับนามสกุลศรีประเสริฐคือผมนี่แหละ โทรมาว่า งาน ญาติธรรมของเขาก็มีคือกันเด้อว่าซั่น แบ่งกันแนวว่าซั่นว่าผมก็เลยใช้เวลาครับคนละครึ่ง นะครับมื้อนี้ คือไปพ้นครึ่งหนึ่งเที่ยงผมก็แล่นมาพี่เลยครับ มาครึ่งหนึ่ง เพราะว่า คิดฮอดคิดเห็นคือกันครับอยากร่วมทำบุญ นำนะครับยังได้ก็แล้วแต่ในเมื่อเฮาเกิดมาในศาสนานี้ครับ ผมพยายาม นะครับไปบูรณาการใช้ นะครับออกจากธรรมะ แล้วก็การปฏิบัติที่ผมเป็นนักบริหารขององค์การนะครับ ผมเอาไปใช้ ผมลักเอาวิธีการทำนะครับไปใช้ก็คือ หลายอย่าง เช่น การรักษาความสะอาด สำนักงานครับ ห้องน้ำห้องทา ที่สำนักงาน ต้องให้เป็นหนึ่งอยู่เสมอ มีคนเยียบเข้าไปนะครับหอยเท้าหอยย่างกระซังครับอย่าให้มี ให้เกิดความสะอาดนะครับ ข้อที่สองครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของครูบาอาจารย์ที่สอนนี่แหละครับ อย่างนั่งนี่ก็ให้ตรงกัน นะครับใส่เสื้อ ปฏิบัติธรรมกับเสื้อขาวคือกัน จังซีนะครับ ผมก็นำไปใช้ นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับสิ่งที่ผมจะฝากคือว่า บางคนว่า คนแก่แล้ว ดัดยาก บ่คือดัดแต่เล็กแต่น้อยสั้น แต่ผมนี่แต่ก่อนผมบอกตามตรงครับเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสองสมัยใจฮ้อนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ครับมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับ คือสิ่งแวดล้อมนะครับต่างๆนานาบ่ว่าถนนพังบ่ว่าแต่เหียนโปด บ่ว่าแต่อย่างไม้ ผมทึกมาเบิดครับเรามาเข้าวัดครับ จิตใจของผมใจเย็นลง แล้วก็มีการพิจารณาถี่ถ้วนกว่าเก่า ดัดได้ครับ บ่มีคำว่าดัดบ่ได้เด้อครับ แล้วปัจจุบันนี้ สิ่งที่ผมอยากจะเห็นนะครับก็คือว่า อย่างเช่นท่านวัฒนธรรมเพิ่นว่าไปเนาะเพิ่นก็เว้าไปเบิดแล้วล่ะนะครับคือเป็นพ่อเป็นแม่นี่แน่นอนครับ ทำความดีได้เข้าวัดซื้อมือได้ใส่บาตรซื้อมือได้ แต่ลูกหลานเขานะครับ ถ้าเฮาบ่จูงเขานะครับ มันบ่เข้ามันบ่จักวัด นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องพยายามนะครับซุมื้อนี้ให้จับตาเบิ่ง บ่ว่าแต่ทางรัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆครับอยากให้เด็กน้อย นะครับเกิด รู้จักธรรมะ เพราะว่าบางคนนี้ก็จมได้ว่าวิชาธรรมะแล้ว วิชาสิ้นธรรม จากความรู้พื้นฐานตัดออกไปอย่างนี้ครับมีผู้เฝ้าไล่อยู่นะครับก็ทำให้เด็กน้อยนั้น บ่รู้จักหยังเล่นแต่สังคมก้มหน้าเอียงต่างๆนานา นะครับ เพราะฉะนั้นจังใดก็แล้วแต่ครับ ถ้าเฮา มีนะครับข้อที่ผมเอาไปใช้อีกข้อหนึ่งก็คือความสามัคคี ถ้าหากผู้หลักผู้ใหญ่เฮาครับมีความสามัคคีกัน นะครับจับมือกันอย่างหน้าเนี่ยนะครับ เด็กน้อยๆถึงบ่มาวัดครับ มันเบิ้งมันเก้าย่างคือเก้านั่นแหละครับมันก็ต้องเอาแต่น้อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นครับผมก็ขอฝากตรงนี้แล้วได้นะครับ ท้ายนี้ สิ่งใดที่กระผมนะครับได้ร่วม งานมาบ่ว่าแต่ปีใดก็แล้วแต่นะครับถ้าผม เว้าผิดพลั้งประการใดก็ขออภัย ไว้ณสถานที่นี้นะครับซึ่งบางคำนั้น ผู้อาวุโสกว่าผมก็เยอะแยะนะครับคำพูด บางอย่างนั้นบ่แม่นเป็นคำที่ สั่งสอนพ่อสั่งสอนแม่นะครับแต่ ผมเว้าจากจิตใจด้วยความจิตสำนึกของตัวผมเอง นะครับสิ่งที่ ผมเว้าไปในมื้อนี้จากใจสิ่งใดที่ต้องการให้ผมช่วยเหลือครับผมยินดีรับใช้ครับ รถบริการประชาชนมีสิไปใกล้ไกลครับน้ำมันผมมีเติมนะครับงบประมาณผมมีใช้ครับยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับครับสวัสดีครับ
สา ธุ มักพูดจังสี่เลยเว้ย งวดหน้าสิลงนายกคือกันแล้ววะ เลือกกันเด้อโยมเด้อ อาตมาเปิดพักพระพุทธเจ้า <laughs> อ้าวฟังอีกท่านหนึ่งเป็นผู้อยู่ในรอยต่อสองจังหวัด ระหว่างหนองบัวลำพูกับจังหวัดเลยไม่ได้อยู่ในเขตจังหวัดเลยโดยตรงแต่เป็นรองประธานพุทธบริษัททำหน้าที่จริงๆแล้วคุณพ่อน่าจะได้รับตำแหน่งในประธานพุทธบริษัทแต่ว่ายกยอดให้กับว่าเอาเมืองเลยผมไม่ค่อยมีเวลาได้มาก็ยกให้เมืองเลยเดี๋ยวเขาจะว่าผมอยู่ต่างจังหวัดความรู้สึกของคุณพ่อเกี่ยวกับการทำงานข้ามระหว่างจังหวัดแต่มาร่วมขบวนการทุกครั้งมีงานทุกทีไม่เคยทอดทิ้งสภาพุทธบริษัทไม่เคยทอดทิ้งญาติธรรมฟังความรู้สึกและอยากเห็นสังคมไทยเป็นไงจากคุณพ่อรองประธานพุทธบริษัทจังหวัดเลยเจริญพรคุณพ่อ
ครับ โอ้ย